ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมฟุตบอล YAMAHA ไทยแลนด์แฟนคลับครั้งที่สี่นัดประจำวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับเกมการแข่งขันนัดนี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยล่ะครับคุณผู้ชมเพราะเป็นการพบเจอกันระหว่างทีมโอสถสภาสระบุรีกับอุลตร้าเมืองทองหรือ Muangthong United นั่นเองครับ แม่ก็ต้องบอกว่าทีมอุลตร้าเมืองทองเนี่ยเขาคุยไว้เยอะนะฮะว่าเขาจะหวังลุ้นแชมป์ ถึงแม้ว่าศักยภาพตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่จิจาเท่าไหร่แต่ทีมนี้เขารู้ไหมครับเขามีระบบการจัดการระบบการซ้อมระบบการสเกลโอ้โหเรียกว่ามืออาชีพเลยล่ะครับส่วนโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นก็หลังจากที่ผ่านเรื่องราวน้ำท่วมมาก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ แต่วันนี้ก็เหมือนได้ตัวผู้เล่นดีๆกลับมาช่วยทีมเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับสระบุรี มาดูฝั่งเมืองทองครับนี่ฮะผู้เล่นสำรองโอ้โหจะเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> งานการไม่มีทำกันเหรอครับมากันเยอะสักขนาดนี้อืมทำให้กุนซือ หมีแพนด้าของเราสบายใจขึ้นครับ มีผู้เล่นเลือกใช้งานเยอะนะฮะ รวมไปถึงกองเชียร์สาวๆของทีมนี้เขาก็มาให้กำลังใจเพียบเลยแหละครับ นี่ฮะอุลตร้าเมืองทองได้มีโอกาส ยิงก่อนครับแหม ถือว่าเป็นการทักทายที่น่ากลัวเช่นกันแต่หลังจากนั้นไม่นานครับนี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อครับว่าระบบการเล่นมันจะทำให้ทีมขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูศูนย์ได้จริงๆทั้งที่ศักยภาพผู้เล่นน่ะไม่ดีเลยล่ะครับแม่ แต่เขาก็ยิงได้แหละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับ ไม่เสียแรงที่ซุ่มซ้อมกันมาเหน็บนานนะฮะ อืมโอสถสภาเองแม่ก็มีโอกาสเช่นกันครับโอ้โหนิดเดียวฮะเกือบตีเสมอได้ทันควัน มาดูเมืองทองครับแม่จะหลุดเดี่ยวเข้าไปโยกหลบหก เจ็ด แปด เก้าคนโอ้โหถูกเสียบลงฮะ <laughs> ได้ลูกตั้งเตะครับแม่ ยิงไปติด กำแพงแล้วก็ได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งอื้อหือให้ผู้รักษาประตูได้กระโดดเล่นๆหน่อยละครับโอสถสภาก็ได้ฟรีคิกเช่นกันครับกดนี่ฮะลูกยิงเจาะยางเจาะเข้าไปครับแหมออกหลังไปเลย ครึ่งแรกจบไปนะฮะมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อนะครับเมืองทองอุลตร้าเมืองทองนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ รู้สึกว่าจะได้รับการแก้เกมมาจากกุนซือเอเคซี่แมนกุนซือหมีแพนด้าคนนี้แล้วนะฮะหวังว่าเกมคงจะดีขึ้นนะครับสำหรับทีมเมืองทองที่เขาบอกว่าเขายังมีลุ้นแชมป์ฮะนี่ฮะได้โต้ตอบครับโอ้โห ทิศทางได้ครับแต่น้ำหนักเบา อืมเกมดีขึ้นเห็นๆเลยละครับแหมได้ยิงครับติด กองหลังออกไป และจากลูกเตะมุมลูกนี้คุกคลิกคุกคลิกอ้าวเข้าเลยละครับคุณผู้ชมโอ้โหอ้าวงงกันทั้งสนามเลยละครับเข้าไปได้ยังไงแต่มันเข้าไปแล้วละครับดูไม่ทันใช่ไหมครับมาดูภาพช้าครับนี่ปั่นไปแล้วก็ไม่โดนใครแล้วก็เข้าประตูไปเลยโอ้โห เล่นเอางงกันทั้งสนามครับแม้แต่กองเชียร์เองยังไม่รู้เลยนะครับว่าเข้าประตู <laughs> สองประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับ เอาดีใจกันหน่อยครับดูไม่ทันใช่ไหมเนี่ยมัวแต่เมาส์กันเนี่ย <laughs> แต่หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมโอสถสภาก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะฮะ เหมือนตัวผู้เล่นก็จะมาดีกว่านัดที่แล้วฮะนี่ฮะโอ้โห ถูกทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษครับได้ลูกตั้งเตะและกดและเข้าไปเลยแล้วครับโอ้โห คุณผู้ชมครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับแหมอุลตร้าเมืองทองพยายามจะประท้วงว่าล้ำหน้านะฮะ มาดูภาพช้าครับ ยิงฟรีคิกผ่านกำแพงไปแล้วก็สะกิดนิดหนึ่งครับแหมเผลอๆไม่รู้โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะเข้าประตูไปเลย สองประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับโอสถสภามีลุ้นละฮะ มีลุ้นที่จะตามมาตีเสมอได้ครับเอาเริ่มเครียดครับ ผู้เล่นสำรองของทีมเมืองทองอุ้ยหลุดเดียวเข้ามาเด่งๆแล้วล่ะครับได้กดโอ้โหหลุดเสาไปได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> ไม่งั้นก็เสมอไว้แล้วล่ะครับ มา อ้าวบุกไม่ได้แต่ลูกสวนกลับของอุลตร้าเมืองทองเอา เป็นประตูเฉยเลยล่ะครับอ้าวแกไปไหนน่ะอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวังอย่าอย่าอย่า <laughs> โอ้โห รู้สึกจะเป็นอาจารย์ต้องนะฮะ <laughs> แม่ ดูฮะแกหลุดเดี่ยวมาแล้วแกวันเล่ได้ซ้ายอืมสวนกลับได้ผลนะฮะแล้วทำไมต้องไปดีใจท่านี้ด้วยล่ะครับเนี่ย <laughs> ดูแกเอาเอาถ้าปีนขึ้นไม่ได้อีกแกคงปีนมั้งเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วลงลำบากก็ทีเนี้ย <laughs> เอาล่ะครับก็นำไปสามประตูหนึ่งนะครับจบเกมการแข่งขันนะครับอุลตร้าเมืองทองก็พลิกสื่อมวลชนอื่นๆนะฮะกลับมาชนะทีมโอสถสภาสามประตูต่อหนึ่งได้ครับ
ก็สนุกดีครับ ผมเล่นด้วยสปิริตของแฟนคลับโดยแท้นะครับ เรื่องแพ้ชนะไม่ไม่ไม่สาระสำคัญนะครับ เป็นเป็นการร่วมกิจกรรมกันนะครับ เพื่อทุกทีม นะครับ แต่ก็เออ รู้สึกว่าการแข่งขันสนุกดีนะครับ
<laughs> ปีหน้าว่ากันใหม่นะ
ครับปีหน้าแต่แต่อยากให้มีระบบการจัดการที่ดีกว่านี้
อืม
นะครับ เรื่องระบบเอ่อเรื่องของเวลาตารางเวลาการจัดการ
ไม่ควรเลื่อนบ่อยอะไรอย่างงี้
การจัดการแข่งขัน ไม่ควรเลื่อนบ่อย และไม่ควรดึกเกินไป นะครับ แล้วก็เพราะว่าทีมผมเป็นทีมสระบุรีด้วยโอสถสภา
เดินทางไกล
เดินทางไกลด้วยต้องต้องคำนึงนิดนึงนะครับ ก็ โอเคครับ ถือว่าสนุกได้ได้ได้มีมิตรภาพดีนะครับ แต่อยากให้มี การปรับปรุงระบบการจัดการแข่งขัน
ในปีหน้า
นะครับ ครับผมในปีหน้า
เออ
โอเค ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ทางการไม่ทำกันหรอครับเกมมาขนาดเนี้ย
ก็ ช่วงนี้เรามีอะไรเครียดหลายอย่างนะครับ อย่างน้อยเราก็มีบอลแฟนคลับ
เออ
ที่มีผลงานที่น่าอุ่นใจครับ
ครับก่อนเกมวางระบบอะไรไว้
คือ ทุกอย่างคือเราซ้อมกันเพื่อที่จะพยายามเล่นบอลให้สนุกนะครับ แล้วก็ทุกคนมีส่วนร่วมทุกคน
เออ
เราก็ดูผลงานจากการที่ว่าใครมาซ้อมมากซ้อมน้อย ทีมเรานี่ไม่ได้คัดคนเก่งนะ
เออ
เราทำที่เราได้เห็นแล้ว
จะบอกว่าชนะได้เพราะแท็กติก
<laughs> ไม่หรอกครับผมคิดว่าอยู่ที่ความสามัคคีของทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันเล่น
อ่าฮะแล้วเป็นไงฮะชนะกี่นัดแล้วครับ
นะครับ ตอนนี้ชนะสองเสมอหนึ่งครับเป็นตอนนี้เป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับ
อ่า
แข่งน้อยกว่าเขาหนึ่งนัด
<laughs> หวังแค่ไหนตอนเนี้ย
ตอนแรกก่อนแข่งก็คือหวังติดหนึ่งในสามของกลุ่ม
อ่า
นะครับ ตอนนี้เป้าหมายเปลี่ยนแล้วฮะ
อ่า
เราต้องเป็นแชมป์ของกลุ่มครับ
นี่ <laughs> รู้สึกว่าก๊อปปี้ชุดใหญ่มานะครับในเรื่องสตาฟโค้ชเยอะเกินแล้วก็
ครับ
pressure กรรมการเนี่ย
<laughs> ครับ อย่างนี้แหละครับ เราต้องมีอะไรที่เลียนแบบนิดนึง ผมวันนี้ผมลืมแจ็คเก็ตดำมาไม่งั้นจะเป็นแบบล็อบบี้ฟอลเลอร์หน่อย ครับ
<laughs> รู้สึกว่า นักนักนักบอลไม่เดินเล่นนะ
ครับผมช่วยกันดีครับช่วยกันดี
ชุดชุดแฟนคลับเนี่ย
เพราะว่าถ้าเดินเล่นก็ไม่ให้กินข้าวครับ
<laughs> อ๋อแล้วมีอะไรตอบแทนลูกทีมไหมฮะวันนี้
แน่นอนครับทุก
ปิดร้าน
ทุกนัดก็แต่ว่าวันนี้ดึกแล้วไม่งั้นปกติก็จะพาปิดร้านครัวทองสุกเลี้ยงข้าวทั้งวัน
อ่า
แต่วันนี้ดึกก็ติดไว้ก่อน
วันนี้ก็บ้านใครบ้านมัน
ครับผม
แมตช์หน้าเจอใครครับ
แมตช์หน้าเจอทีมไทยสู้ๆครับ วันอาทิตย์นี้ยังไงก็
โอ้
ฝาก ฝากแฟนบอลเมืองทองนะครับ ที่ไม่ติดธุระอะไร
อ่า
ตรงกับวันที่แข่งกับชลบุรีด้วย สิบโมงเช้ามาเชียร์ทีมแฟนคลับก่อนนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ถ้าเราชนะก็โอกาสเป็นที่หนึ่งของสาย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
<laughs>
พรุ่งนี้